อ่าพร้อมแล้วบ่ เตรียมเด้อบัดนี้เด้อ เตรียม พระสงฆ์จะได้อนุโมทนา ในงาน บุญมันมีเหตุ เหตุปัจจโยมันว่ามีเหตุเป็นปัจจัย เหตุก็คือคุณยายเพิ่นได้ จากเข้าไป มานะว่าว่าตายละ เกิดแก่เจ็บตาย นักปราชญ์ราชบัณฑิตเพิ่นบอกให้ฟังเบิดได้ยินได้ฟังมาเบิดครูบาอาจารย์เพิ่นก็เทศน์ แต่ว่าคันสิฮอดยามเจ้าของหั่น ทำใจบ่ได้เด้ลูกหลานก็ได้จังว่าเพิ่นว่ายามเป็นงาน ยามเป็นงานเจ้าของ คันเกี่ยวของกับเจ้าของมันเจ้าของเป็นพิธีก่อนพิธีการนั่นก็อย่า อย่าให้มาเกี่ยวของนะ เคยเห็นอยู่หลายหม่องได้ไปหลายหม่องหลายประเทศอยู่ข่อยก็ได้ วาดประสบการณ์เห็นหลายอยู่ มาให้ลูกหลานอ่านประวัติอ่านไปฮอดบ่ได้เพราะครึ่งนึงให้ก็เลยเสียเสียงานเสียการต้องให้ผู้อื่นที่บ่เกี่ยวข้องกับงาน มันจะคล่องที่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มาถวายพระมาว่างนู่นว่างนี่คือให้เจ้าภาพเจ้าของเองเนี่ยมันยากยากอยู่ มันเป็นการจากไปครั้งสุดท้ายแม้นเฮาสิฮู้จักปานใดก็อย่าอ่าถ้าอยู่ในว่าอ่าอยู่ใน อ่าเป็นปุถุชนอยู่ก็คือคนยังมี ความหักความชังความหลงอยู่นี่เพิ่นว่าต้อง มันยังมีนั่นอยู่อันเถาะมันบ่คือยังพระอริยเจ้าเพิ่นเด้ถ้าพระอริยเจ้าเพิ่นนั่น เพิ่น ว่าได้พร้อมตัดได้พร้อมของเฮานี่ยังยังบ่ได้ยังยังยังได้ว่าอยู่ยังอยู่ในสมมุติอยู่ ยังเป็นแม่ตู่ยังเป็นพ่อตู่ยังเป็นญาติพี่น้องร่วมบ้านยังทำใจบ่ทันได้อยู่ก็มีมันสิปิ้นปัวกันมาโดนบ่ได้ก็ตามมันเถาะมันเป็นจังซั่น บ้านนี่เพิ่นเกิดนักปราชญ์เพิ่นก็เลยเฮ็ดไว้พาเฮ็ดมานี่ล่ะ พาเฮ็ดมาต้องทรงสการ อยู่ภาคเหนืออยู่ภาค ทางลาวเฮานี่ล่ะเพิ่นเอิ้นว่าลาวทางเบิดนี่ล่ะเพิ่นสิมีประเพณี ประเพณีนี่ สืบทอดกันมาแต่นานแล้วเด้เพิ่นว่าคนนี่มันสิเครียดให้กันมันสิผิดกันมาได้ก็อย่าแต่ว่ายามตายเพิ่นให้ไป ให้ไปส่งสการ กาละแปลว่าแปลว่าเวลา เวลาของผู้นั้นเบิดแล้วมันเลยให้ไปส่งไปส่งกันไป เฮาผู้มีอ่าขออิหยังต่อกันคือยังครูบาอาจารย์เพิ่นไปงานศพครูบาอาจารย์ก่อนเพิ่นสิเผาเพิ่นก็มีขอขมาคารวะซะก่อนเฮ็ดหยังก็ตามต้องคารวะต่อผู้ตายซะก่อนเพราะว่าผู้นั้นสิ อ่าบ่ได้ มาอ่าบ่บ่ได้กล่าวคำไอ้ไอ้ รับรับคำขมาเฮาได้ว่านั่นไปเฮาก็ต้องไปเฮ็ดไปแสดงอันนี้คือกันเพิ่นว่า ต้องมาต้องมาร่วม เฮือนหนึ่งต้องมาผู้หนึ่งนะเฮือนหนึ่งต้องมาคนหนึ่งแม่นสิผิดกันเถียงกันบ่ถือกันบ่ได้ก็อย่าแต่ก่อนเพิ่นว่าก็ต้องมาอันนี้เป็นประเพณีของของของไอ้ คนลาวเฮาลาวเนี่ยก็ไล่มาแต่พุ่นละลาวก็ได้มาแต่สิบสองปันนาไล่ลงไปฮอดพุ่นละประเพณีมื้อนี้ อ่านอกจากภาคอื่นเขาเจ้า อ่าสิสิบ่เห็นแบบนี้ อันนี้คืออันคู่มือนี่บ่แล้วบ่มีงานเซิ้นบ่มีบัตรเซิ้นบ่อยากไปบ่แม่นเด้บางอย่างเนี่ยประเพณีบางอย่างเนี่ยเพิ่นว่าไว้เฮาต้องเรียนต้องศึกษา เพราะว่าลูกหลานสิได้รู้จักตามภายหลัง ยิ่งพวก เกิดขึ้นมาก่อนเกิดขึ้นมาก่อนมีอายุหลายๆเนี่ยผ่านประสบการณ์มาหลายแน่นี่จะได้อธิบายสู่เขาฟัง บางที่น่ะมันบ่ได้อยู่ในนั่นดอกคือจังเพิ่นสวดไปนั่นล่ะเฮาฟังบ่ฮู้เรื่องดอกแต่เพิ่นว่าหยังสิว่าบางคนก็ว่ามาให้บุญคนตายเด้มาให้บุญคนตายที่จริงบ่เกี่ยวกันบ่เกี่ยวกันเลย เพิ่นว่าเอายอดธรรมะนี่ล่ะมาสอนมาให้ได้เป็น ตอนเฮาฟังสวดนั่นเด้บ่เห็นบ่นั่งเงียบเบิดบ่มีผู้ใดคุยกัน อ่าบ่ได้คือจังตอนอ่านประวัตินำเรียนประวัติเด้บ่คือตอนพระสิเทศน์บ่คือตอนนั้น ตอนสวดนี่แม่นไผก็ตามบ่ว่าเจ้าสินับถือบ่นับถือเจ้าสิก็ตามสิเงียบโลดว่าอยู่ประเทศใดบัดเถาะตอนสวดนี่ ตอนพระสวดบ่คือตอนเขาเจ้าทำพิธีหยังอย่างใดอย่างหนึ่งเลยบัดเถาะ <coughs> มันเป็นจังซั่น อันนี้คือประเพณีพาเฮ็ดมาพ่อแม่พาเฮ็ดมา ได้มนต์ครูบาอาจารย์ไปน้ำมะพร้าวล้างหน้าซะแล้วจังค่อยเผาเนี่ยบ่ได้ยินบ่เพิ่นเว้าสมัยก่อนอันนี้คือกันอันนี้มันบ่มีน้ำมะพร้าวมันบ่มีหยังกะคือไปร่วมนั่นล่ะไปร่วมซะก่อนจังได้ เผาได้เก็บได้เมียนกัน มันเป็นจังซี่ล่ะถ้าเฮาเฮ็ดจังซี่แล้วมีความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ ลูกหลานเฮามาเนี่ยเฮาฝึกเขาไว้เขาเห็นเขาสิได้เฮ็ดนำอ่าได้เฮ็ดนำ อ่าแล้วแล้วเก็บดูเก็บเดี่ยวเขาใส่ถาดใส่หยังไว้อยู่วัดก็ได้มาบวชอยู่วัดมาสืบก่อนไปจังซี่ล่ะบ่ฮอดร้อยปีก็ตายหนีจากกันดอก แต่ว่าช่วงที่ยังมีชีวิตอยู่นี่ให้พยายามเข้าใจ บ่ว่าสิเป็นเรื่องโลกเรื่องธรรมหยังก็อย่า ยิ่งทุกมื้อนี้สัทธรรมปฏิรูปมันหลายสัทธรรมปฏิรูปคือธรรมะที่บ่แม่นมันเถอะที่บ่แม่นมันหลายเพิ่มขึ้นมาเลยเด้ อ่าเฉพาะคนมีปัญญามีสติมีความระลึกได้มีปัญญาหรือความรอบรู้จักสิเอาตัวรอด จักสิทันถ้าบ่ซั่นก็บ่ทันเขา เขาก็หลอกก็ต้มเขาก็ตัวก็ไปนำเขาซั่นบ่มันบ่ได้บ่แม่นอ่าก็เสีย นำมาซึ่งเสียการเสียเวลาเสียทรัพย์เสียหยังไปล่ะทุกสิ่งทุกอย่างล่ะนี่คือประโยชน์ของพิธีหรือประเพณี สมัยก่อนๆพุ่นสามสิบปีขึ้นหลังเคยเห็นอยู่เด้ เคยเห็นเคยไปเถียงอยู่เถียงสิบวชบวชจูงบวชจูงแม่ตู่ว่าซั่น อ่าบวชจูงแม่ตู่ก็อธิบายให้ฟังข่อยบ่ได้เป็นอุปัชฌาย์มันก็ผิดแต่งตัวเลียนแบบ พระภิกษุสงฆ์ในพุทธศาสนาโทษหนักแต่เด้ อธิบายว่าได้ก็บ่ยอมผ้าถือผ้าถือหยังลงมาพร้อม เสบวชให้ไปจูงแต่ไปฮอด ที่ภาษาอะไรก็กลับมาสิขึ้นบอกว่าซั่นเนาะ เพราะว่าแม่ตู่เคยสั่งไว้ซั่นบ่แม่นบวชจุงนี่ซั่นมาบวชอีหลีนี่เขาสิบวชให้เลยเป็นเจ้าภาพให้เอาพรรษาก็ได้กุฏิวิหารก็มีครบเบิดนี่แม่ตู่มา จังหันเบิดพรรษานี่จะได้อานิสงส์อยู่ได้ว่าก็บ่ฟังอะนะ แต่เอามามีเรื่องกัน เป็นจังซั่นคนบ่เข้าใจการบวชจุงก็คือบวชตั้งแต่บ่ทันตายไปเด้มันโอ้หลานอยู่วัดตัวนี่ครูบาอยู่วัดก็สิได้มาจังหันมาจำศีล ผู้บ่เคยมาก็จะได้เข้ามาก็สิบ่เก้อบ่เขินน่ะนะมันเป็นจังซั่นเด้ มันหลายอย่างหลายแนวแต่ประเพณีนี่ ประเพณีที่เพิ่นวางไว้ บาดนี่ก็เลยนำเข้าไปก็ห้วยสมัยก่อนข่อยแต่ข่อยน้อยๆอยู่นี่งุ่มฮอด งุ่มฮอดอันไหบ่ได้ซั่นดอกไหแอ่งน้ำแอ่งกิน น้ำกินก็ตักมาเด้แต่กี้ตักจากสางมาใส่ไหใส่แอ่งไว้คู่มือนี่แต่ละเฮียนนี่โอ่งแดงนี่ทุกซุ่มเจ้าขวมโอ่งแดงได้ งัด อ่าบันไดมาสิตีขึ้นไปเฮียนนั่นปีนทางไอ้ข่อยสิเฮ็ดน้ำเบิดเดียวนี่ว่าบ่เฮ็ดเฮ็ดบ่ได้ซั่นเฮ็ดบ่ได้ข่อยก็เฮ็ดบ่ได้คือกัน เป็นจังซั่นก็เลยยอมมันเขาเจ้าเลยยอม เพราะเหตุผลเด้บ่ซั่นบ่อธิบายบ่ได้เด้ถ้าเรามีประสบการณ์เราเคยเห็นเคยได้ยินได้ฟังมา ก็สิเว้ากันได้เว้ากันฮู้เรื่องก็ค่อยเปลี่ยนไปดอกเปลี่ยนไป คือกันล่ะครับนำเรียนประวัติก็ได้ ก็เอาพอสังเขปอืมคันเอาไปหลายหลายบรรยายแต่คุณงามความดีหลายมันก็สิยาวไป อ่าเพิ่นว่ามันมีอยู่สองอย่างเด้คนคนเกิดขึ้นมาเนี่ย ก็เห็นเห็นกันอยู่แล้วล่ะเออถ้ามีทางอื่นทางไกลแขกไทยอื่นไทยไกลมาเขาก็จัง ว่าเพิ่นเกิดอยู่ไสอายุเท่าไรเป็นอ่าผู้ใดลูกมีลูกจักคนทำคุณงามความดีหยังก็บ่ต้อง มากมายกายกล่องให้มันตรงตามเวลาเพิ่นว่าจะได้ประโยชน์นั่นก็ไปกันเฮ็ดไปตามประเพณี อ่าเพราะฉะนั้นก็ มื้อนี้เฮาทั้งหลาย พ่อออกไม่ออก อ่ามาส่งสการแม่ตู้ ก็เป็น อ่า มือส่งสการมือสำคัญแน่เออมือเผาสิมาเก็บดูกอีกมาจังหันอีกมาง่ายพระเขาอีกอะจังเป็น ภาระอันนั้นดอกอันนั้นพี่น้องผู้ใดยากก็สิบ่ได้มาแต่ว่ามื้อนี้ต้องพร้อมหน้าพร้อมตากันคือเป็นสั้นประเพณีพ่อแม่พาเฮ็ดมา แต่โบราณส่งสการถือว่าเป็นงานสำคัญ แต่ว่านอกอันอื่นก็ ก็ก็สำคัญคือกันแต่ว่าก็บ่ปานใดนะเพิ่นว่าเพราะฉะนั้นก็เฮามีบุญมีกุศลแล้วศีลก็รับไปแล้วเด้อว่านั่นศีลก็รับไปแล้วเป็นผู้มีศีลเป็นผู้มีเป็นปกติของชีวิตแล้ว เฮามีแล้วมีบุญในขณะนี้ในที่ผ่านมานี่นั่งอยู่นี่บ่ทันมีผู้ใดไปยกใส่ปากจักคนดอกบ่ทันไปยก แก้วใส่ปากจักคน นั่งเบิ่งอยู่นี่เฮาได้แล้วเนี่ยเฮาก็ อ่าเอาทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปถึงเด้อถึงคุณยาย ถึงคุณยายให้ให้ได้มีส่วนน้ำน้ำกันว่าซั่นต่อไปพระสงฆ์จะได้อนุโมทนาบัดนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปป